สวัสดีครับวันนี้ช่อง TraiThep Channel นะครับ ได้พิธีกรหน้าตาดี มียศถาบรรดาศักดิ์มา สวัสดีครับผู้พัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผู้พัน
เลยครับ
สวัสดีครับ
แนะนำเลยผู้พันแนนได้มาแล้วจ้า
ฮะเลื่อนเขาเลื่อนยศแล้วนะ
อะ
เป็น captain แล้ว
เป็นไร
captain เป็นกัปตันแล้ว
นี่นะครับ
กัปตันแนนแล้ว
ตอนกัปตันแนน
ผู้การเขาเรียกผู้การแนน
ผู้การแนนตอนนี้ยศอะไรผู้พัน
ครับผม อ่ายศนาวาเอกแล้วครับ
นาวาเอกแล้วนะครับ
ใช่
อืม
นาวาเอกแล้ว
วันหลังเราก็จะไปขอ
ครับต้องขอบคุณครับ
โอ้ ไม่ได้แสดงความยินดี ยศนี้ยากไหม
ยากดิโหต้องแก่เท่านั้นถึงจะเป็นได้อะ
นาวาเอกนี่อีกกี่ปีเป็นนายพล
ก็แล้วแต่บุญวาสนาครับ
ไอ้ยศ
ส่วนใหญ่บุญวาสนาที่เร็วที่สุดในกองทัพเรือ
เร็วที่สุดก็ประมาณเป็นสิบปีครับ
เป็นสิบปี
สิบปีเหรอ
ครับ
ผู้การแนนนี่ไอ้ผู้การแนนนี่คงไม่ถึง
อาจจะเฉียวๆครับ
ถ้าจะทำลาย
เอ้ยพวกพวก
อาจจะได้อาจ
สถิติ
พวกกันถามตรงๆตอนนี้อายุอะไหร
จะได้ ก็สี่สิบปลายๆแล้วครับ
ถ้าเกษียณเกษียณที่นายพลไหม
ก็
อยู่แล้ว
ประมาณนั้นครับ
เอาแล้วครับผมจะมีเพื่อน
แล้วแต่บุญวาสนา
ผมตอนนี้ยังเป็นท่านยังเรียนเป็นผู้พันหน่อยอีกหน่อยผมจะมีเพื่อนเป็นนายพล
ผู้การผู้การผู้การ
ผู้การ ผู้การแนน
ผู้การแนน
อ่า
อ๋อเฮ้ยผู้การตำแหน่งอะไร
นาวาอากาศเอกนาวาเอก
เหมือนกันครับตำแหน่งเดียวประมาณนี้ครับ
เฮ้ย
นาวาเอก
ยศนั้นครับยศ
ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับตำรวจเขาเหมือนกันไหม
ราชนาวี
ก็พันเอกครับ
พันเอก
พันเอก
ครับ
ผู้การแนน
ครับ
ผู้พันไม่ใช่แล้วนะวันนี้เราได้ผู้การแนน
อ่าเป็นผู้การ
ผู้การแนน
มาร่วมมาร่วมรายการด้วย
นิดนึงครับ
กับเจ้าเดิมนะครับหลายคนเรียกอาจารย์ละมอมร
ครับ
แต่ผมว่าเรียกอาจารย์ไม่ work อะ
อืม
แก่ไปแต่ถ้าเรียกพี่อมรนี่กระชุ่มกระชวยเลย
อ๋อบางบางบางคนเรียกไม่ใช่เรียกอาจารย์เรียกคณบดี
<laughs> อ้าวทำไมอ่ะ
อ่าครับ
อาคณบดีที่เป็นนายของอาจารย์อีกที
พี่อมรสุขภาพเป็นไงบ้างครับทุกวันนี้
ต อนนี้ก็พอใช้ได้ครับ
ยังยังทำโครงการไปสวดมนต์แจกพระอยู่ไหม
ไม่ใช่สอนสมาธิสอนสมาธิ
สอนสมาธิ ยังจะทำอยู่ไหม
เอ่อแจกไปแล้วเมื่อเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อครับ
แจกพวกพวกที่เรียนมาด้วยกัน
ครับผม
เขามาเรียนสมาธิแล้วก็เลยเอาของพ่อไปแจก
วันนี้เราจะไม่ได้คุยเรื่องสมาธินะครับพี่อมรนี่ถือว่าเป็นคนสุดยอด
ครับผม
ไปดูในเฟซหรือเว็บไซต์พี่อมรเพจพี่อมรนะครับสมเด็จโตเป็นลูกไข่ ละเอียดยิบเลยนะครับไม่มีข้อโต้เถียงใดๆ
อ่า
หลวงทั้งสามหลวงมีความเป็นมายังไงไปดูที่เฟซพี่อมรอาจารย์อมร
ครับผม
ครับ
อ่ะแต่วันนี้เราจะถามว่า สมเด็จเกศไชโย ชื่อนี้มาจากไหน
อ่าเป็นเป็นที่ถกเถียงกัน
ครับผม
เป็นที่ถกเถียงกันเหรอ
ครับ
ครับผม
คนเล่นพระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ
ครับ
เล่นแต่พระแต่ไม่ศึกษาประวัติศาสตร์
ใช่
อันนี้ เออเขาเรียกว่าตัวอะไรนะ
ห้าชั้นเจ็ดชั้นเก้าชั้นใช่ไหม
อย่างนี้นะครับเราเดี๋ยวเราจะมาให้พี่อมรเล่าให้ฟัง
ครับ ครับ
ผมอาจจะขัดขานิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเป็นสันดานเอ้ยเป็นนิสัยที่ดั้งเดิม
ครับผม ครับผม ครับผม
ว่าอ่ะพี่อมรเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าทำไมพี่อมรถึงสงสัย
อ่าก็เขาอยู่ๆก็มีเขาเรียกกันว่าพระสมเด็จวัดเกศไชโย
ครับ
ครับ
สมเด็จวัดเกศไชโยผมก็สงสัยว่าเอ๊ะวัดเกศไชโยอยู่ที่ไหน
ครับ
สงสัยวัดก่อน
สงสัยวัดเนี่ยวัดเกศไชโยเพราะว่าไปไปถึงวัดแล้วก็ชื่อวัดไชโย
อืม
ที่เกศมาจากไหน
ใช่
อ๋อชื่อวัดชโย
ที่วัดไชโยวรวิหารจังหวัด
ใช่
ทุกวันทุกวันนี้ก็ชื่อวัดชโย
อ่างทอง ชื่อวัดไชโย
วัดไชโย
เราและเกตมาจากไหน
ผมก็งงว่า
ว่าพี่พี่มันไปถามคนแถวนั้นว่าเฮ้ยเกตไปไหน
เขาบอกว่าเขาก็ล่ำลือกันว่าเพราะว่าแม่ชื่อเกศตาชื่อชัย
อ๋อ
รวมกันก็เลยชื่อว่าวัดสมเด็จวัดเกศไชโย
อันนี้คือเรื่องเล่า
ก็เขาลือกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ตั้งแต่สมัยนู้นเลย
มีการบันทึกเป็นถ้อยอะไรลายลักษณ์อักษรที่เผยแพร่ทั่วไป
ครับ ครับ
ครับ
ว่าวัดเกศไชโยนี่มาจากแม่ชื่อเกศตาชื่อชัย
อ่า
ก็เลยเรียกว่าสมเด็จวัดเกศไชโย
ครับ
ครับ
ผมก็เลยเข้าไปค้นคว้าตามนิสัย
ครับ
ว่าความจริงมันเป็นยังไง
ครับ
ก็ไปเจอหลักฐาน ว่าพศสองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยสามสิบ
สองพันสี่ร้อยสามสิบรัชกาลที่อะไหรนะ
อ๋อ ครับ
รัชกาลที่ห้า
ครับผม
รัชกาลที่ห้าก็ได้บูรณะวัด วัดชัยโยวรวิหาร
ครับ
แล้วก็ตั้งเจ้าอาวาสองค์แรก
ครับ
ชื่อพระมหาเกศ
พระมหาเกศ
อืม
พระมหาเกศเป็นเจ้า
คือ ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่แล้วหรือ
ไม่ตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส
เป็น
อืม
รอห้าได้ตั้ง
พระลูกวัด พระลูกวัด
เป็นพระเนี่ยจากพระมหาเกศพระลูกวัดเนี่ยขึ้นไปเป็นเจ้าอาวาส
ครับ
ชื่อพระมหาเกศ
ครับ
พระมหาเกศ
พระมหาเกศเจ้าอาวาสวัดวัดชัยโย
ครับ
อืม ครับ
ทีนี้ สมัยที่พอพระสมเด็จโตดังเนี่ย
ครับ
เอ่อตั้งแต่ อะไรเจดีย์พระพุทธพระพุทธพิมพ์ได้ทลายเนี่ยพระสมเด็จ พระสมเด็จชัยโยก็แตกออกมา
ครับ
อืม
ก็มีบางส่วนก็ไม่ได้บรรจุเข้าไปใหม่
ครับ
ก็อยู่ที่อาจจะถูกแตกอยู่ใน
จากกรุ
ครับ
มือในมือพระมหาเกศเจ้าอาวาสเนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
คนกรุงเทพก็ชอบจากกรุงเทพก็จะขึ้นไปที่อยุธยา
ครับ
ไปก็ไปรับพระเครื่องท่านก็แจกให้
ครับ
ครับ
แจกให้คนกรุงเทพ
ครับ
มหาเกศเนี่ย
มหาเกศก็แจกให้
ครับผม
ที่คนกรุงเทพกลับมาก็บอกไปวัดชัยโยไปเที่ยววัดชัยโยมา
ครับ
ได้รับพระจากท่านมหาท่านเจ้าคุณเกศ
เจ้าคุณเกศ
อืม
ท่านเจ้าคุณเกศจากวัดชัยโยวรวิหาร
ครับ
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 ที่ก็เล่ากันต่อๆมาคนก็ขึ้นไปเที่ยวตอนสมัยก่อนที่คนจะเดินทางไปอยุธยาก็ไปทางเรือ
ครับ
ครับ
ไปเที่ยววัดชัยโย
ครับไปอ่างทอง
ก็ไปรับพระ ไปอ่างทอง
ครับ
ก็ไปรับพระจากมือท่านเจ้าคุณเกศ
อ่า
วัดชัยโยวรวิหาร
ครับ
ครับ
ก็ลงมาก็เล่ากันต่อๆ
ครับ
ต่อมาภาษาคนไทยก็พูดก็สั้นลง
ครับ
ก็บอกได้รับได้รับพระจากวัด
เกศไชโย
เกศชัยโย
มหาเกศ
จากมหาเกศก็จากเจ้าคุณเกศ
เจ้าคุณเกศ
อ่า
เจ้าคุณเกศหรือมหาเกศ
ครับ
แต่นี่อย่าพูดว่าได้รับมาพระมาจากท่านท่านเจ้าคุณเกศหรือได้รับพระมาจากท่านมหาเกศวัดชัยโยก็กลายเป็นว่ารับมาจาก
วัดเกตชัยโย
วัดเกตชัยโย
อืม
ก็เลยแปลงมาว่าได้รับพระมาจากวัดเกตชัยโยวัดเกตชัยโยจากเจ้าคุณเกตจากมหาเกตก็กลายมาเป็นวัดเกตชัยโย
ครับ เหลือแต่วัดเกตชัยโย
หรือวัดเกตชัยโยคนก็มาแต่งมาว่าอ๋อที่ชื่อวัดเกตชัยโยเพราะว่าตาแม่ชื่อเกตตาชื่อชัยก็เลยเป็นวัดเกตชัยโย
แต่ไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
อันนี้มีบันทึกไว้ชัดเจน
มีบันทึกอยู่ชัดเจน สมัยตั้งแต่รห้า
สองสี่สามศูนย์
สองสี่สามศูนย์
มี มีบันทึกไว้อ่ะบันทึกนี้ค้นหาที่ไหนสำหรับคนที่จะสงสัยต่อว่าเฮ้ยพี่อมร
วัด
พูดไม่จริง
เออถ้าถ้าสงสัยก็คือดูในหนังสือประวัติวัดชัยโยวรวิหาร
ครับ
อืม
วันนี้ผมก็มีมีหนังสือเล่มนี้อยู่ที่บ้าน
ง่ายๆอ๋อครับ
ฉบับปรับปรุงหรือฉบับล่าสุด
ฉบับวัดเกตชัยโยเลยที่ผมมีอยู่
ครับ
อืม
เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตอาจจะมีอาจจะมีบางส่วนนะที่บันทึกตัวนี้ไว้
ครับผม
ครับ
ครับ
เอ่ออันนี้ยืนยัน
มหาเกตไม่ได้มรณภาพในเป็นพระยังไงครับ
อ๋อท่านมหาเกตตอนหลังนี่ได้สึกออกไป
สึกออกไป
สึกออกไปท่านหมดบุญ
ครับ หมดบุญ
ได้สึกออกไป
อืม
ครับ
แต่วันนี้ก็ชื่อท่านก็ยังอยู่เพราะว่า ในวงการพระเครื่องเราเรียกกันว่า
พระเป็นที่นิยม
พระสมเด็จวัดเกตชัยโย
ครับผม
ที่คนไทยก็แต่งเติมเสริมแต่งเพราะว่าไม่ได้ ก็เชื่อตามๆกันมาตามหลักของกาลามาสูตรที่พระเจ้าบอกไม่ให้เชื่อตามๆกันมาให้ค้นคว้าให้มีหลักมีฐาน
แต่ แต่แต่คนไทยไม่เชื่อไม่ทำเลย
คนไทยก็บอกว่าขี้เกียจค้นเพราะว่ามันจะมีคนหนึ่งมาค้นแทนชื่ออมร
<laughs> นี่นะครับ
พี่อมรก็ค้นจนเจอ
ตำนานวัดเกตชัยโย
ใช่
ครับ
ซึ่งคนไม่รู้จักไม่รู้นะครับว่าที่ที่แท้จริงแล้วเกตชัยโยเกตชัยโยมาจากไหน
ใช่ ซึ่งนี่คือที่มาของสมเด็จวัดชัยโยวรวิหารพอไปถามแถวนั้นว่า เอ่อตำบลก็มีตำบลชัยโย
ครับ
ไม่มีไม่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 มีเกตชัยโย
ไม่มีเกศชัยโยไหมแล้วแม่แม่ท่านก็ไม่ได้ชื่อชัยไอ้แม่ท่านไม่ได้ชื่อเกศอะไรเพราะ
ตามว่าไม่ชื่อโย
เออแม่แม่ท่านชื่อนางนุชแน่นอนมีหลักฐานอยู่ที่วัดอินทร์
ไม่ชื่อ เดี๋ยวก่อน
ครับ
แม่แม่ใครนะ
แม่สมเด็จโต
แม่สมเด็จโต
แม่สมเด็จโตชื่อนางนุช
นางนุช พ่อชื่อในผลแน่นอน
อ่า
ที่ถกเถียงกัน
ที่ที่ถกเถียงแต่ว่ามีหลักฐานยืนยันอยู่ที่ ผนังโบสถ์อุโบสถวัดอินทรวิหาร
ครับ
กรุงเทพ
ที่กรุงเทพตอนนี้ก็ถ้าผนังนี่ก็ถูกลบไปหมดแล้ว
ครับ
อ๋อเหรอครับ
อ่า เพราะว่าบันทึกสมเด็จโตนี่ได้บันทึกว่า แม่ท่านชื่อนางนุช พ่อชื่อในผล
อ่า
หมอบอยู่แล้วมีเด็กชายชื่อบุญลวงแบดอนแบเบาะอยู่หน้าเจ้าอาวาส
ครับ
วัดเอ่อวัดอิน
อืม วัด
อ่าวัดอิน
อ่า
นั่นนะก็แม่ชื่อนางนุช พ่อชื่อในผล
อ่า
อ่า
พี่อมรพอเผยแพร่ออกไปทำไมคนไม่เชื่อพี่
ทำไม
คนก็คนบางคนก็บอกว่ายังเป็นลูกเจ้าอยู่
เออนั่นจะเป็นความเชื่อความเชื่อถ้าความเชื่อไม่มีหลักฐานตามพุทธศาสนาเขาเรียกว่างมงาย
อ๋อความเชื่อของนั่นเป็นความเชื่ออันนี้เป็นความจริง
ความความเชื่อ
ความความเชื่อหมดคนไม่คนเชื่อแต่ความจริงอ่ะคนไม่เชื่อ
ความเชื่อเนี่ยมันมีคำว่างมงายกับศรัทธา
ครับ
ความเชื่อที่ขาดปัญญาเขาเรียกงมงาย
อ่า
ความเชื่อที่มีปัญญาเขาเรียกว่าศรัทธา
อ่า อ้าวเป็นโค
ศรัทธากับงมงายมันต่างกัน
อ่ะพี่มร
ต่างกันเยอะครับ
สมเด็จโตเป็นลูกสามัญชนทำไมทำไมถึงมีอิทธิพล
สมเด็จโตเป็นลูกสามัญชนทำไมถึงมีอิทธิพลแปลว่าอิทธิพลด้านไหน
ครับ หมายถึงว่าสามารถเข้ากับ รอสองรอสามรอสี่ รอห้า
สมเด็จโตนี่ท่าน สมัยสมัยที่สมเด็จโตท่านดังขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าตียมบาวายนี่มาเขียนหนังสือ
ครับ
ก่อนตียมบาวายนี่ก็มาจากพญาทิพโกษา
ครับ
สอนโลหนัน สอนโลหนันพญาทิพโกษานี่เอาเอาฐานที่ไหนมาเขียนว่าสมเด็จโตเป็นรอหนึ่ง
อ่า
เพราะว่า พระพญาทิพโกษาเนี่ยได้มาจากพระมหาสว่าง
อ่า
ได้หลักฐานจากพระมหาสว่างกับชื่ออะไรไม่รู้ที่มาจาก ที่มาจากวัดชัยโย
ครับ
ลงมาหาว่าสมเด็จโตนี่เป็นลูกเต้าเหล่าใคร
ครับ
โดยมหาพระธรรมถาวรช่วง
อ่า
ที่เป็นลูกศิษย์ทันสมเด็จโต มาวัดระฆังมาถามพระมหาธรรมถาวรช่วงว่าสมเด็จโตนี่เป็นลูกเต้าเหล่าใครมาจากที่ไหน
ครับ
พระธรรมถาวรช่วงท่านก็ไม่ตอบท่านบอกอยากจะไปรู้ประวัติสมเด็จโตให้ไปที่วัดอินทร์ท่านมีภาพภาพวาดฝาผนังประวัติท่านติดที่วัดอินทร์
อ่า
ที่ก็ถามว่าทำไมถึงไปถึงเนี่ยก็มีภาพวาดทั้งหมดสิบสองภาพพระมหาสว่างก็จด บรรยายภาพว่าลักษณะเป็นยังไงมีรูปหมอบกราบอยู่แล้วก็มีคำบรรยาย
ครับ
ว่าเด็กชายชื่อนายเด็กชายบุญเรืองในผลกับแม่งุดนี่ก้มหมอบกราบอยู่มีพระอาจารย์แก้วกวาดลานวัดอยู่
อ่า
นี่ก็คือหลักฐานที่ปรากฏที่วัดอินทร์
ครับ
หลักฐานที่มันปรากฏอยู่
ครับ
ที่พระมหาสว่างก็ ก็ตีความไม่ออกว่าภาพแต่ละภาพนี่มันเป็นยังไงสิบสองภาพ
อ๋อพระมหาตอนนั้นท่านตีภาพตีความไม่ออก
ตีความไม่ออกก็ต่อมาไอ้ ไอ้ภาพทั้งสิบสองภาพเนี่ย กับที่บันทึกที่พระมหาสว่างกับกับโยมที่มาจาก วัดชโยเนี่ยก็จดบรรยายก็ตกสู่ตกอยู่ในมือของพระยาทิพโกษา
ครับ
พระยาทิพโกษาก็เลยแปลภาพที่เห็นเนี่ย
ครับ
มาเป็นหนังสือประวัติสมเด็จพระอาจารย์โตโดยพระยาทิพโกษาก็มาแต่งว่า พระยาจักรีได้ขึ้นไปที่กำแพงเพชรไปเจอ แม่งุดแม่งุดก็ พระยาจักรีก็หิวน้ำ
อ่า
แม่งุดก็เอาน้ำลอยอะไร ลอยบนขันน้ำให้เพราะกลัวว่าท่านดื่มน้ำเพราะว่าเดี๋ยวจะฮีทสโตรกเดี๋ยวจะสำลัก
ครับ ครับ
อากาศร้อนๆเลยเนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องแต่งทั้งหมด เพราะว่าคำพูดคำที่เขาโต้แย้งกันบอกว่าสมัยนั้นน่ะพระยาจักรีรอนหนึ่งเนี่ยสมัยพระสมเด็จจารย์โตเกิดเนี่ยสองสามสามหนึ่งเนี่ย สองสามสามศูนย์สองสามสองเก้าสามหนึ่งเนี่ยสามศูนย์เนี่ย
ครับ
เออรอนหนึ่งกำลังจัดทัพรบอยู่กับพม่า สงครามเก้าทัพที่พม่าบุกมา
ครับ
แล้วรอนรอนหนึ่งจะขึ้นไปได้ยังไง
อ่า
ครับ
ที่กำแพงเพชรมันไกลกันเหลือเกิน
ใช่
อ่าที่ก็มีคำโต้แย้งว่า รอหนึ่งไม่ใช่รอหนึ่งก็ต้องน่าจะเป็นรอสองน่าจะเป็นลูก
ครับ อ่า
อืม
ลูกรอสอง
รอสองลูกลูกรอหนึ่งดิ
ครับ
ลูกรอหนึ่งน่าจะสมเด็จโตไม่เป็นลูกรอหนึ่ง
ครับ
พอถูกหลักฐานอย่างนี้ยืนยันเนี่ยเพราะตามราชพระราชพงศาวดารหรือประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยพศสองสองสี่สามศูนย์
ครับ
เอ่อไอ้สองสามสามศูนย์เนี่ยสองสามสามหนึ่งเนี่ย
ครับ
เอ่อสงเกิดสงครามเก้าทัพ
ครับ
ช่วงนั้นน่ะก่อนที่สมเด็จโตเกิดเนี่ยเกิดสงครามเก้าทัพรอหนึ่งก็ต้องหาเสบียงอยู่แถวกาญจนบุรีแถวราชบุรีพวกเนี้ย
ครับ ครับ
ก็พอจำนวนด้วยหลักฐานพวกที่อยากให้สมเด็จโตเป็นลูกกษัตริย์ให้ได้ก็บอกไม่ใช่ลูกรอหนึ่งก็ลูกรอสอง
อ่า
อืม
เขาก็มีคำแย้งว่ามันเป็นไปไม่ได้อีกเพราะว่าตามกฎราช กฎมนเทียนบานเนี่ย เอ่อถ้ารอพระบิดาลบอยู่ตรงไหนรอสองก็ต้องอยู่ใกล้ๆ
ใช่ครับ
อ่า ต้องลบอยู่ใกล้ๆ
ครับ
ต้องไปด้วย
ก็เป็นไปไม่ได้
อืม
ที่สมัยนั้น เอ่อระบบสมบูรณาญาสิทธิราชยังยังมีอิทธิพลอยู่รุนแรงคนก็คิดว่าถ้าเป็นลูกกษัตริย์นี่ต้องสุดยอดเพราะไม่งั้นสมเด็จโตทำไมถึงเป็นนาคหลวงนาคหลวงได้
ครับ
ครับ
ทำไมถึงเป็นนาคหลวงได้ที่ก็ ที่เป็นนาคหลวงได้เพราะท่านสมเด็จโตท่านเป็นอัจฉริยภาพ
ครับ
ท่านเก่งมาก
เหมือนกับที่เขาบวชสามเณรทำนาคหลวงทุกวันนี้ แต่เก่งกว่านั้น
ใช่ เพราะสมเด็จโตสมัยนั้นก็เป็นนาคหลวงที่ว่าเป็นสามเณรก็ไปเรียนกับไปเรียนกับสังฆราช
ครับ
อ่า
ไปเรียนกับสังฆราช สังฆราชบอกว่าไม่ได้มาเรียนหรอกมาแปลที่สังฆราชคนก็เข้าใจผิดอีก
ครับ
สังฆราชวันนั้นก็มีชื่อสุขอยู่สองสุข
ครับ
ครับ
มีสุขที่สุขวัดมหาธาตุกับสุขวัดพลับ
ครับ
อืม
คนก็นึกว่าสุขวัดพลับกับสุขวัดมหาธาตุนี่เป็นองค์เดียวกัน
ครับ
ครับยิ่งสุข
อ๋อ
สุขวัดมหาธาตุนี่เป็นสังฆราชองค์ที่สอง
ครับ
สุขวัดพลับนี่เป็นสุของค์ที่สี่ เป็นสังฆราชองค์ที่สี่ของกรุงรัตนโกสินทร์
อืม
ครับ
ครับ
สมเด็จโตได้เรียน เรียนกับสังฆราชสุขวัดมหาธาตุ
อ่า
เรียนไตรปิฎกเนี่ยเรียนปริยัติเนี่ย
ไม่ใช่สุขวัดครับ
ไม่ใช่สุขวัดพลับเรียนเรียนปริยัติเนี่ยเรียนกับ
สุขมหาธาตุ
สุขวัดมหาธาตุ
ธาตุครับผม
สุขวัดมหาธาตุที่มาเรียนวิปัสสนาเรียนกรรมฐานเนี่ยเรียนกับสุขวัดพลับ
ครับ
อ่า
อ๋อยุคหลัง
เรียนทั้งสองสุข
เรียนทั้งสองสุข
อ๋อครับ
อาจารย์ทางกันหลักพุทธศาสนานี่มีปริยัติปฏิบัติปฏิเวท
ครับ
ครับ
ปริยัตินี่ก็คือเหมือนเปลือกต้นไม้
ครับ
ที่ห่อหุ้มกระพี้หรือเนื้อ
ครับ
ปริยัติก็เทียบเข้ากับเปลือก
ครับ
ปฏิบัติก็เทียบเท่ากับกระพี้
ครับ
ปริปฏิเวทก็เทียบกับแก่น
ครับ
ปริยัติก็ห่อหุ้ม ปฏิบัติปฏิบัติก็เป็นอาหารที่มาล้อเลี้ยงมาหล่อเลี้ยงแก่นให้แก่นเจริญงอกงาม
ครับ
ต้นไม้ก็มีเปลือกมีกระพี้กระพี้ก็เป็นเนื้อกระพี้ก็ห่อหุ้ม กับ ปริยัติเปลือกเนี่ยปริยัติก็ห่อหุ้ม กระพี้
ครับ
กระพี้ก็มาเป็นเนื้อหล่อเลี้ยงแก่น
ครับ
อ่าพ่อปฏิบัติก็มาหล่อเลี้ยงปฏิเวท
ครับ
อ่า ที่สมเด็จโตเนี่ยท่านก็คือที่มาถามว่าทำไมถึง เอ่อ
เจ้าหมายถึงว่ากษัตริย์นับถือเป็น
ทำไมกษัตริย์ถึงนับถือเพราะว่า สมเด็จโตเนี่ย ท่านเป็นรุ่นพี่ของท่านเป็น ท่านเกิดใกล้ๆสมัยรอสาม
ครับ
รอสามกับรอสี่เนี่ย ก็เป็นลูกศิษย์สังฆราชสุขไก่เถื่อนวัดพลับ
อ๋อเป็นอาจารย์เดียวกัน
ก็แสดงว่าเป็นศิษย์พี่
อาจารย์เดียวกัน
แต่สมเด็จโตเนี่ยเป็นรุ่นพี่
สมเด็จโตเป็นรุ่นพี่สมเด็จโตก็เป็นลูกศิษย์สังฆราชสุขไก่เถื่อนวัดพลับ
ครับ
สังฆราชสุขไก่เถื่อนวัดพลับนี่เป็นใครก็เป็นเจ้าอาวาสวัดท่าหอย
ครับ
อยู่อยุธยา
ครับ
เป็นอาจารย์ของรอหนึ่ง
ครับ
อืม
สังฆราชสุขไก่เถื่อนนี่เป็นอาจารย์ของรอหนึ่ง
ครับ
รอหนึ่งพอบาปดาพิเศษขึ้นมาเป็นรอหนึ่งก็ไปนิมนต์อาจารย์ท่านที่อยุธยามา
ครับ
มาอยู่วัดพลับ
เริ่มชื่อท่านชื่อ ท่านชื่อพระสุขวัดท่าหอย
ครับ
มาอยู่วัดพับ
ครับ
อ่าแล้วก็ รอหนึ่งก็เป็นลูกศิษย์สังฆราชสุข
ครับ
รอสองก็เป็นลูกศิษย์สังฆราชสุข รอสามก็เป็นลูกศิษย์
ครับ
รอสี่ก็เป็นลูกศิษย์
สมเด็จโตมาขั้นเป็นเป็นเป็นเจ้าว่าอ่าเป็นเป็นลูกศิษย์ก่อนรอรอสอง
มาขั้น ลูกศิษย์รอสาม
ก่อนรอสาม
ก็รอสาม
พร้อมๆรอสอง
อ่า
หลังรอสอง
หลาสองสอง
อ่าก็คือคาบเกี่ยวกัน
ครับ
ระหว่างรอสองกับรอสาม
อ่ารอหนึ่งรอสองแล้วมาสมเด็จโตแล้วก็มารอสี่รอห้า
ครับ ครับ
แล้วก็สายพุทโธของหลวงปู่มั่นเนี่ยก็มาจาก มาจากสังฆราชสุขไกรวัดเพื่อ สุขไกรเถื่อนวัดพระเหมือนกัน
ครับ
อืม
เพราะว่าสมเด็จเอ่อพ่ออาจารย์หลวงปู่มั่นที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เสา หลวงปู่เสานี่เป็นลูกศิษย์ท่านเทวธรรมีม้าว
ครับ
ท่านเทวธรรมีม้าวเป็นลูกศิษย์ท่านพันธุโรดี
ครับ
ท่านท่านพันธุโรดีเป็นลูกศิษย์ พระภิกษุวชิริยาน
อืม
พระภิกษุวชิรยานนี่ก็คือรอสี่
ครับ
ครับ
รอสี่ก็เป็นลูกศิษย์ สมเด็จ
วัดพระ
วัดพับ
วัดพระ
วัดพับ
สุขอาจารย์วัดพระ
ครับ
อ๋อ
และสุขอาจารย์วัดพระนี่บริกรรม เอ่อเวลานั่งสมาธิบริกรรมคำว่าพุทโธพุทโธเหมือนกัน เพราะว่าสังฆราช สังฆราชสุขเอ้ยสังฆราชเจริญวัดบวร
ครับ
ท่านก็บอกว่าวันที่รอสี่สวรรคตรอสี่ก็บริกรรมพุทโธพุทโธจนสิ้นลมหายใจไป
ครับ
ครับ
ซึ่งสังฆเอ่อสังฆราชเจริญวัดบวรนี่ไปบรรยายที่มูลนิธิหลวงปู่มั่น
ครับ
เพราะฉะนั้นที่ถามว่าทำไมเจ้านายถึงเคารพอะไรพระสมเด็จโตนี่ก็เพราะว่าเรื่องนี้เป็นศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกัน
ครับ เป็นศิษย์เอาเป็นศิษย์ร่วมอาจารย์กัน
ใช่ ที่คนก็พยายามจะตีว่า เออ เป็นลูกกษัตริย์เพราะว่าได้ยกย่องกษัตริย์ แต่ก็มีท่านเจ้าคุณอะไรพระยาอนุมานราชธนเนี่ยบอกว่าทำไมสามัญชนทำไมยามอัจฉริยะไม่ได้ ซึ่งหลักฐานมันก็ปรากฏอยู่ชัดๆว่า สมเด็จโตเนี่ย ท่านก็เป็นสามัญชนที่ท่าน เอ่อเรียนปริยัติได้รู้เรื่องอย่างว่องไว จนสังฆราชสุขสังฆราชองค์ที่สองนี่ยกย่องว่าท่านนี่ไม่ได้มาเรียนมาแปลให้ฟัง
มาแปลให้ฟัง
อ่ามาแปลให้ฟังเพราะฉะนั้น ท่านไม่ใช่ลูกกษัตริย์แน่นอนเพราะประวัติท่านเนี่ยแม่ชื่อแม่งุดพ่อชื่อในผล ที่นางในหนังสือตียมบวายก็มาบอกว่า เอ่อทำไมถึงไม่ไม่เรียกโยมพ่อว่าว่าโยมพ่อทำไมเรียกว่านายผล
อืม
ซึ่งวันนี้ก็มีหลักฐานอยู่ใน หนังสือเลยสมัยรอหนึ่งนี่มีกฎหมายอยู่สามสิบข้อหนึ่งในสามสิบข้อก็บอกว่าห้ามพระที่บวชเนี่ยเอ่อเรียกพ่อว่าโยมพ่อเพราะว่าถือว่าเป็นทางธรรมและห้ามเรียกพ่อเรียกเรียกแม่ได้เพราะ
อ้ามอ้ามเรียกพ่อเรียกแม่ เรียกแม่ได้เป็นเป็นโยมแม่ได้
โยมพ่อนี่ เพราะแม่แม่สมัยก่อนคนไทยจะเรียกกันแม่นั้นแม่นี้
อ๋อครับ
อ่า
แต่ห้ามเรียกโยมพ่อ
อ๋อ
ห้ามเรียกโยมพ่อ
โอ้นี่ต้องดูเรื่องกฎหมายในสมัยนั้นด้วย
ใช่รอหนึ่งได้ทำสังฆได้ออกกฎหมายเกี่ยวกับพระสงฆ์ควบคุมพระสงฆ์เนี่ย
อ่า
สามสิบข้อ
อืม
ห้ามเรียกพ่อว่าโยมพ่อ
ใช่
ให้เรียกว่า
ให้เรียกว่านายอะไรอย่างเงี้ยให้ตัดว่าเป็นขาดกันแล้วระหว่างโลกกับธรรม
อ่า เอาให้เรียกนายนู่นนายนี่อ่า
ใช่
แต่แม่แม่เรียกได้
แม่เรียกได้ที่ก็สมเด็จโตก็บันทึกไว้ ในฝาผนังที่วัดอินทร์ว่าได้ผลกับแม่งุด
อ่า
อืม
อ่าทีนี้ได้ผลคือใคร ในผลก็คือเขาบอกว่าเป็นลูก ก็ไปสืบประวัติสมเด็จโตที่ตอนท่านปพศอะไรสอง สองสามเก้าเก้าหนึ่งมั้งท่านขึ้นไปที่กำแพงเพชรไปเผาศพป้า
ครับ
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 ที่คำว่าศพป้าป้าท่านก็จะมีว่าป้าก็จะมีพี่สาวของ พี่สาวของพ่อหรือพี่สาวของแม่
ครับ
ที่พี่สาวของพ่อท่านไปเผาศพใครไปไปเผาศพป้าก็ตามไปดูว่าเผาศพป้าป้าท่านชื่ออะไร ไปเผาศพท่านผู้หญิงแพง
อืม
ป้าท่านชื่อท่านผู้หญิงแพงท่านผู้หญิงแพงเป็นใครเป็นลูกพญากำแพงเพชรนุช
ครับ
แม่เอ่อ ท่านผู้หญิงแพงนี่จะมีพี่น้องสามคน เอ่อมีท่านผู้หญิงแพงท่านผู้หญิงพลับ
ครับ
แล้วก็มีน้องชายคนหนึ่ง
ครับ
น้องชายชื่อในผล
ครับ
แพงพับผล
ครับ
ก็แสดงว่าพ่อเป็น
เพราะ
น้องชาย ของอ่า
แพงพับผล มันก็เป็นไปได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับ
แพงพับผลแพงพับผลเป็นลูกใครเป็นลูกพญากำแพงเพชรนุช
อ่า
ครับ
เอ่อเมียเมียพญากำแพงเพชรนุชคือท่านผู้หญิงกาวหรือแม่จีกาว
ครับ
อืม
เป็นพญากำแพงเพชรองค์แรก
ครับ
ที่ได้รับดาบอายสิทธิ์จากรอหนึ่ง
ครับ
อ่า เพราะนั้น ในผลคนนั้นน่ะที่ภาพภาพภาพฝาผนังที่วัดอินเนี่ยในผลก็คือว่า ตอนหลังเป็นพญาฤทธิเดช
ครับ
รับราชการกับกกวังหลัง
อืม
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นสมเด็จโตก็เป็นลูกในผลแน่นอน เพราะว่าคนที่จะเขียนประวัติที่วัดได้เนี่ยน่าจะอยู่ในฐานะอะไรสมเด็จโตน่าจะเป็นเจ้าอาวาสวัดอิน
อ่า
ถึงได้เขียนประวัติตนเองไว้ได้
อ๋อ
อืม
อ่า
จะจะเป็นใครอื่นไม่ได้
แล้วถ้าเป็นพระลูกวัดจะไปเขียนประวัติที่วัดได้ไง
นี่นะครับเป็นการศึกษาว่าของอาจารย์อมรพี่อมรนะครับ
อืม
คือไม่มีใครศึกษาเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวและกล้าพูดอย่างเต็มปากว่าสมเด็จโตเป็นลูกใครวัดเกตไชโยมีความเป็นมานี้กล้าบอกเลยว่ามีเอกสารหลักฐานชัดเจน
ชัดเจน
ครับ
ใครเถียงใครเถียงใครมีครับมีคนพยายามเถียงพี่อมรมาไม่ใช่ไม่ใช่
ชัดเจน ก็ก็
ก็เอาเอาหลักฐานมา
ก็เอาหลักฐานมาขึ้นศาลกัน
คุยกัน
ครับ
แล้วก็เอาหลักฐานมาขึ้นศาลกัน
ครับ
ว่าที่ผมพูดเนี่ยผิดตรงไหน
อ่า
แล้วก็ไอ้ ไอ้ประวัติว่าสมเด็จโตเป็นลูกใครที่ก็เป็นประวัติของตระกูลพระยากำแพงเพชรที่เขาเขียนกันมาเ
ครับ
ครับ
ขาจะมีชุมนุมกันทุกปีเ
ครับ
ครับ
ขาเขียนประวัติว่าพระยากำแพงเพชรนี่เป็นใครมาจากไหน
ครับ
ต้นตระกูลเขาชื่ออะไร
อ่า
ครับ
ครับผม
เออแล้วมันก็อยู่ในประวัติเขา
นี่นะครับ
ซึ่งมันก็เชื่อถือได้
ครับ ชัดเจน
ชัดเจน
กระจ่างแจ้ง
กระจ่างแจ้ง
คือใครถ้าไม่ได้ศึกษาหรือไม่นะครับ หัดศึกษาหัดอ่านอย่าฟังแต่หู
ใช่
พี่พี่อมรศึกษาเรื่องนี้พี่ต้องการตอบความสงสัยของตัวเอง
ก็อาจจะสงสัยว่า สมเด็จโตนี่ท่านสร้างพระท่านเป็นลูกใครมันต้องรู้ความเป็นมา
ครับ
ครับ
นี่นะครับ
ได้ เขาบอกว่าคนไทยก็ต้องรู้รากเหง้าของตัวเองเช่นชาติชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราควรจะยึดถือยึดมั่น
ครับ อ๋อครับ
เพราะว่า มันจะได้รู้รากเหง้าของเราว่าเราเป็นใครมาจากไหน
ครับ
ครับ
นี่นะครับ จากวัดเกตถึงสมเด็จโตเป็นใคร
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่อมรครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่อมรครับ
ครับผม
อีกอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม